สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธ ยิ่งเจริญนะครับ มาไถแปรครับ นาเล็กๆ เราก็รับนะครับ แต่เราต้องดูคิวด้วยครับ คิวว่างๆ เราก็วิ่งมาเอาครับ จัดคิวให้ได้ครับ รถไถต้องมีจรรยาบรรณครับ บางคนเห็นนาเล็กๆ ไม่รับเลยครับ ไม่ทำให้เขาเลยครับ แต่ผมก็จะรับแล้วก็จัดคิวมาครับ ไถแปรครับ มีแต่นาเล็กๆ ครับ แต่เราก็ทำได้ครับ ทำให้ครับ พี่น้องเขามีรถไถเขาก็ไม่รับครับ นาเล็กๆ ครับ ประมาณครึ่งไร่มั้ง น่าจะประมาณครึ่งไร่ครับ แปลงละครึ่งไร่ครับ เราก็ทำครับเนี่ย บิ่งเล็กๆ นะครับ รถไถก็จอดอยู่นู่นครับ นี่ครับ บิ่งเล็กๆ เราก็ทำครับ นี่ครับ เล็กๆ เลยครับนี่ ครึ่งไร่ เผลอๆ ไม่ถึงครึ่งไร่ด้วยซ้ำครับเนี่ย เราก็จะเสียเวลาครับ บางคนเขาไม่รับครับ มันบิ่งเล็ก แต่ผมก็รับครับ เพราะว่าเราต้องมีจรรยาบรรณครับ ทุกอาชีพก็ต้องมีจรรยาบรรณนะครับ การทำงาน ถ้าขาดคุณสมบัตินี้ก็จะยากครับ นี่ครับ พาชมเลยครับ บิ่งเล็กๆ ครับ เราก็ไถครับ แปลงละครึ่งไร่ครับ โอ้โห แต่เสียเวลานิดนึงครับ ไถ แต่ไม่เป็นไรครับ หยวนๆ กันไปครับ เจอแปลงใหญ่ บางทีก็แปลงละ 5 ไร่ 7 ไร่ เราก็เจอมาแล้วแปลงละ 10 ไร่อย่างนี้ครับ เราก็คิดเอาเวลานั้นหยวนๆ กันไปครับ บางคนเห็นแปลงเล็กๆ ก็ไม่อยากจะทำครับ ผลัดกันไม่มีใครอยากทำครับ แต่ถ้าไถแปรได้แล้วครับ ตอนไถหว่านก็จะง่ายครับ วิ่งเอาวิ่งเอาก็ไม่เท่าไหร่ครับ แปลงเล็กก็ไม่เป็นไร อยู่ที่การขับของเรา เราอยากให้งานเราไวเราก็ใส่เกียร์ไวๆ การเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ การเข้ามุมเก็บมุมเราก็ต้องทำเวลาเอาครับ ต้องใช้ความเร็วให้ได้ครับ เร็วแล้วก็สวยงามด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเร็วอย่างเดียวครับ ทั้งเร็วทั้งสวยงามเรียบร้อย นี่ครับ นี่ครับ ตาเก็บมุมเก็บอะไรอย่างนี้ก็เก็บหมดแล้วครับนี่ ไถแปรหมดแล้วครับ ตามมุม ก็รอแต่หว่านครับนี่ นี่ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ